อ้าวสวัสดีครับวันนี้ก็มาปรับล้อ อีซูซุ นะครับล้อ อีซูซุ นะครับ ล้อเก่านะครับลูกค้าเอามาให้ปรับหน้าเงาใหม่นะครับบอกว่าล้อเก่าแล้วอยากทำใหม่เหมือนได้แม็กใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันเป็นล้อยังไงนะครับมา อ่านี่ครับ นี่นะครับล้อ อีซูซุ นะครับขอบสิบแปดนะครับล้อ อีซูซุ ขอบสิบแปดเลย มาดูกันครับ อ่า สวัสดีครับ ปรับหน้าเงานะครับล้อ อีซูซุ ขอบสิบแปดปรับให้เงา ใหม่เหมือนแม็กใหม่อีกครั้งนะครับแหมแล้วก็มาดูกันนะอ้าวไปใครดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วย มานะครับไปดูจะเงาไม่เงานะครับล้อเก่านะครับที่กากขึ้นเต็มหน้าแล้วครับแล้วก็มากลึง กลึงหน้าด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ อืมนี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับอ่านี่รอบแรกนะครับตัวนี้ยังไม่เงานะครับโอ้โหนี่ครับดูโอ้โห ดูครับ เนียนๆเลยนะครับเนียนๆเลยแล้วก็จะทำการเก็บเงาแล้วนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้เก็บหน้าเงานะ เราก็ เก็บพื้นนะครับพื้นที่มันไม่เรียบนะครับพื้นที่ล้อที่ไม่เรียบนะครับบางทีล้อมาจากศูนย์ก็ยังไม่เรียบพอนะครับ เพราะอย่างจริงอันนี้เราใช้ตัวเซ็นเซอร์ตัวตั้งเซ็นเซอร์เหมือนเครื่องตั้งศูนย์เลยนะครับ อีรอบนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะมา กลึงเงาแล้วนะครับ อันนี้ก็ล้างแป๊บนึงครับรอบนี้เดี๋ยวเราจะทำรอบเงาแล้วนะครับ อันนี้เครื่องก็ทำงานอัตโนมัติอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ เงาเหมือนได้แม็กใหม่จริงไหมนะครับเงาเหมือนได้แม็กใหม่จริงไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ลูกค้าบอกโอ้ยทำให้ดูทำให้ทำให้หน่อยนะครับลูกค้าว่าทำให้หน่อย ชุดนี้กึ่งเงาอยู่ชุดหนึ่งสามพันบาทนะครับสามพันนะครับทำสีเรียบร้อยนะครับกึ่งหน้าเงานะครับ ก็ทำสีเดิมแล้วกึ่งหน้าเงานะครับลูกค้าบอกล้างหน้าเงาให้หน่อย นี่ครับ ล้างหน้าเงาเงาเลยนะครับอ่า นี่ครับ อันนี้เรากำลังทำกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดลายเส้นให้น้อยที่สุดนะครับลูกค้าก็อยากได้ให้เหมือนที่ศูนย์เงากว่าที่ศูนย์แน่นอนนะครับเงากว่าเหมือนรถป้ายแดงที่มาแน่นอนนะครับ เงาจริงๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่เอาไปชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เงาเท่าไหร่นะครับแต่ก็เงาครับเงากว่าที่ศูนย์แล้วครับตอนนี้ เงากว่าที่ศูนย์ออกมาจากศูนย์นะครับ อันนี้รถก็รถปีสองพัน สิบเจ็ดสิบแปดนะครับสิบเจ็ดสิบแปด มาคืนเงาใหม่อ่า มาดูกันนะ เดี๋ยวมาชมกัน อ่ะไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนี่ครับโอ้โหยังไงครับ เหมือนได้แม็กใหม่กลับไปเลยนะครับเหมือนได้แม็กใหม่กลับไปเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการให้เก็บลายเส้นนะครับเราจะมาเก็บลายเส้นให้ดู สักครู่นะครับแล้วก็จะมาเก็บลายเส้นมา อ่าในกินบางๆไปเลยนะครับ ขอบางๆหน่อยเนียนๆนะครับดูสังเกตนะครับสังเกตการกินของใบมีดนะครับจะกินแบบผิวๆเลยจริงๆนะครับ กินแบบผิวๆเพื่อเก็บลายเส้นนะครับเพื่อเกิดความสวยงามแล้วก็เงาเงาจริงนะครับ อ่า ต้องเอาล้อมาทดลองก่อนอ่า ไม่ต้องทดลองพี่ใช้งานได้เลยตอนนี้นะครับดูครับดูกินครับมองเห็นผิวๆเลยเห็นไหมครับ ความเงาสังเกตได้นะครับจากวงที่เดินนะครับเห็นไหมครับเริ่มเงาเห็นไหมสังเกตถ้าคนสังเกตได้ว่าจะเริ่มเงาเงาขึ้นเงาขึ้นเห็นไหมครับสังเกตดูดีนะครับจะเริ่มเงาขึ้นเงาขึ้นเรื่อยๆนะครับเห็นไหม อ่าลายเส้น รายละเอียดนะครับเริ่มมาแล้วเห็นไหม เงากว่าเดิมแน่นอนนะครับเมื่อกี้ก็เงาเท่าฝาของศูนย์แล้วอันนี้เงากว่าขึ้นอีกเท่าตัว ใกล้เคียงการปัดเงาล้อเลยนะครับใกล้เคียงการปัดเงาล้อบางคนเข้าใจว่าเอ๊ะกึ่งหน้าเงาหรือว่าปัดเงาให้หน่อยจริงๆอ่ะลูกค้าเข้าใจผิดว่าตัวนี้เป็นการปัดเงา การปัดเงาจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะ ปัดเงาใช้เวลาค่อนข้างนานเลย แต่ตัวเนี้ยก็ใช้เวลาเหมือนกันแต่เร็วกว่านะครับเร็วกว่า สวยงามครับกึ่งเงา สวยกว่าที่ศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ดูได้เลยนะครับ อันนี้เราเราเราทำการกลึงเพื่อให้เกิดความเงานะครับ สังเกตนะครับจะมีรอยแยกแตกต่างกันออกไปเลยนะครับ การกลึงเงาของเราจะเริ่มมีความแตกต่างออกไปแล้ว จะเริ่มเงาขึ้นเรื่อยๆนะครับ เงาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เราจะล้างทั้งหมด สองรอบ นี่ครับเราจะล้างทั้งหมดทั้งหมดสองรอบนะครับ ปัดเงากี่วันเสร็จครับอ๋อ อ่าที่กลึงเงาแบบนี้หรือว่าปัดเงาปัดเงาก็คือไปใช้เครื่องปัดนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ไม่เกินสามวันนะครับสามวันแม็กทุกชุดนะครับ รับเข้าอยู่ไม่เกินสามวันดูครับแค่นี้ก็เหมือนปัดแค่นี้นี่กลึงหน้าเงานะครับเงาวิ้งเลยเห็นไหมครับเงาเป็นกระจกเลย อันนี้ผมจะล้างอีกรอบหนึ่ง ล้างอีกรอบหนึ่งเพื่อเกิดความเงาขึ้นไปอีก เมื่อกี้แล้วอ่าเราทำแค่รอบแรกนะครับ กลึงเก็บรอยเส้นรอบแรกนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่เห็นไหมครับมันจะกินแบบผิวๆบางๆนะครับเห็นไหมครับ นี่ผิวๆบางๆเลยนะครับ นี่ครับของเราตอนนี้เดินรอบอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบใช้ความเร็วรอบมอเตอร์อยู่ที่หกร้อยนะครับการกินระดับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลนะครับ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลนี่กินอย่างนี้เลยทำงานสองรอบนะครับ <coughs> น่าดูกัน เงาตาแตกเลยนะครับ พี่อมรเทพนะครับ พี่อมรเทพนะครับจะกลึงเงาหรือปัดเงาครับพี่อันนี้เป็นการกลึงเงานะอันนี้เป็นการกลึงเงานะถ้าปัดเงาจะใช้เวลานะครับการปัดเงา นะครับนะ เดี๋ยวผมจะใช้การเก็บด้านหน้า โดยใช้ระดับใบมีดที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เพื่อเก็บรอยเกินของเนื้อเพื่อ ลบรอยเส้นให้มากที่สุดนะครับ ลบรอยเส้นให้มากที่สุดเราทำได้นะครับที่นี่ทำได้ครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวครับเงาตาแตก บอกเลยนะครับ เรากำลังเดินแล้วครับเดินเดินไปเรื่อยๆกันนะครับ เราสามารถทำให้เงาได้โดยที่เราใช้รอบค่อนข้างที่จะต่ำ อ่ะ มาชมกันเอาจริงๆเราส่งงานอย่างเงี้ยส่งได้ละพอละ เนี่ยดู เนี่ยพี่ๆดูกัน นะครับ เงาแบบโอ้โห เงาจริงนะครับ มาดูกันว่าผมใช้รอบความเร็วที่ต่ำจะเหมือนนี่นี่ก็เหมือนปัดเงานะครับเห็นไหม เงาดูมือเห็นมือผมไหมครับเห็นมือสะท้อนไหมเงาไหมครับเงานะ เงาจริงผมบอกเลยเดี๋ยวมาดูรอบความเร็ว รอบความเร็วใหม่นะครับ เรามาดูรอบความเร็วที่อ่า ที่เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างที่จะสูงมากโดยใช้แค่หนึ่งรอบก็พอดูรอบความเร็วแปดร้อยของมอเตอร์ เดินรอบไอ้นี่ก็เงานะครับเงาอะโอ้โหเงาลูกค้าพอใจมากเลยอีกคราวนี้ที่เราจะทำอะไรที่มันพิเศษพิเศษขึ้นอีก อ่านี่ครับทำอะไรที่มันพิเศษขึ้นอีกดู เห็นไหมครับรอบเร็วขึ้นสังเกตจากเนื้อแม็กครับสังเกตเห็นไหมครับเป็นวงขึ้นมาเลยนะครับเงาเงาเงากว่าเดิมเห็นไหมครับ ลายเส้นจะหายไปเลยเห็นไหมครับลายเส้นจะหายไปเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมสังเกตดูนะจะเป็นวงวงวงออกเห็นไหม อ่า นะครับจะเป็นรอบวงวงออกลายเส้นลายเส้นนี่แทบไม่มีเลยนะครับ เนียนกว่าแม็กใหม่อีก แม็กใหม่ที่มาจากบริษัทยังไม่เงาขนาดนี้ดูกัน ลายเส้นแทบไม่มีนะครับ นี่ครับมันเป็นสูตรพิเศษนะครับ ที่ ล้อตาเก่งเขาทำกันนะครับดูพี่ดูดูดูกันเป็นวงเห็นไหมเห็นวงไหมเห็นวงไหมสังเกตที่วงนะครับนี่ครับสังเกตที่วงครับมีความเงาและเส้นไม่มีเห็นไหมครับ โอ้สุดยอดนะครับ เงามากโอ้โห เห็นไหมครับ เห็นไหมครับท่านใดสังเกตดูดีๆจะให้เห็นวงไหมเห็นวงและเห็นความแตกต่างความเงาเกิดขึ้นเลยครับเงาขึ้นไปอีกครับ เงาแบบโอ้โห เลยเชื่อนะครับ เราทำได้นะครับที่นี่ทำได้นะครับเพราะระบบการสับใบมีดมีเครื่องเดียวตัวเดียวในประเทศไทยที่สามารถปรับเนื้อหารายละเอียดได้มากขนาดนี้นะครับ รายละเอียดเนียนกิ๊บนะครับเราใช้แค่รอบเดียวพอจบเลยตัวนี้ เห็นไหมครับ เนียนจริง เห็นไหมครับเห็นความเงาไหมเงาเป็นกระจกเลยครับ อ่า ครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ ดูดูครับโอ้โห เขาจะหาว่าเราปัดเงาหรือเปล่านะครับดูนะครับ นี่จะหาว่าเราปัดเงาหรือเปล่ามาดูกัน นี่ครับ การเดินรอบใบมีดที่ช้าลงนะครับ และการประชิดที่เยอะขึ้นนะครับ รอบเร็วแต่เดินช้าลายเส้นจะมีน้อยมากนะครับ โอ้โหนะครับดูเนียนๆ